เจอคนที่อายุประมาณถ้า หกสิบ ปีขึ้นไปอ่ะก็คือจะคนละรุ่นกับพ่อแล้วเขาจะเป็น generation baby boomer แล้วทีเนี้ยลูกถามว่าเออเขาก็บอกลูกว่าเขาจะขายไม้ยางแล้วหนูก็เลยถามว่าแล้วทีนี้จะปลูกอะไรต่อสนใจปาล์มไหมเพราะตอนนี้หนูแบบกำลังแบบอะไรอะไรหายใจเข้าออกเป็นปาล์มนะคะกำลังหลงปาล์มอยู่มากๆเลยแล้วเขาก็ตอบว่า ไม่อะเขาจะปลูกยางเหมือนเดิมแล้วเขาก็ทำหน้าตามึนงงว่าแบบหมายถึงแบบ ทำไมยายเด็กคนนี้แบบจะเปลี่ยนใจไปปลูกปาล์มแล้วแล้วแล้วพ่อใช้อะไรตัดสินใจตอนนั้นที่แบบว่าเปลี่ยนจากปลูกยางอยู่ประมาณเกือบสามร้อยไร่ก็คือทั้งหมดเป็นยางหมดเลยแล้วเปลี่ยนไปปลูกปาล์มตอนนี้ก็เกือบเจ็ดสิบไร่แล้วนะคะ
คือพอ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามากระทบ ตอนนี้โดยเฉพาะยาง ยางกับปาล์มไม่ต่างกันหรอกครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับสวนยางตอนนี้ คนงานกรีดยางหายาก แรงงานกรีดยางนั้นแทบจะไม่มีแล้ว เราก็เลยต้องเปลี่ยนจากปาล์มเนี่ย เปลี่ยนจากยางเนี่ยไปเป็นปาล์มบ้างเผื่อว่า อ่าบางทีคนกรีดยางไม่มีแต่เรามีรายได้จากสวนปาล์มเพิ่มมาอีก แล้วก็ช่วงหน้าฝนที่เรากรีดยางไม่ได้เนี่ยปาล์มเนี่ยเราสามารถเก็บเกี่ยวได้เพราะฉะนั้นเราต้องทำทำอะไรอย่างให้มีรายได้เข้ามาทั้งยางทั้งปาล์มมันจะตอบโจทย์มากกว่าครับ
แต่คนบอกว่าจุดเด่นของยางเลยที่ทำให้เขาแบบ คือยังไงก็ไม่เปลี่ยนใจไปปาล์มเพราะว่าขายไม้
คือไอ้ตรงนี้เราไปห้ามความคิดใครไม่ได้หรอกครับ ชอบใครชอบมันแต่ว่า เอ่อยางตอนนี้ ต้องแปดปีแล้วเพราะดิน ที่เราใช้ปลูกยางมันเข้าไปสู่รอบที่สามแล้ว
โอ้ถ้ารอบที่สาม
มันก็ประมาณห้าสิบปีได้เสร็จแล้วดินเนี่ยมันจะไม่มีปุ๋ยแล้วมันไม่มีปุ๋ยให้ดินแล้ว แล้วก็ ยางก็จะโตช้าเราต้องใช้ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์เติมเข้าไปเยอะๆไม่งั้นยางจะไม่โต แต่ปาล์มเนี่ย สามปีบางบางสายพันธุ์ก็สองปีครึ่งก็ได้แทงแล้ว
ของเราสองปีเราได้เห็นลูกแล้วเลยก็เลยตื่นเต้นมาก
อ่า แต่ว่า แต่ว่า ระยะห่างจากยางในห้าปีเนี่ย ปาล์มสามารถได้กินแล้วมันสามารถที่จะมาทดแทนกับ ไม้ยางได้เหมือนกันเผลอๆอาจได้เยอะกว่าและเรารายได้ของเรานี่ก็ไม่ค่อยขาดตอน
คือส่วนตัวนั้นพูดถึงเรื่องอายุก่อน Baby Boomer นี้ไม่ถ้าเคยปลูกยางไม่มีน้อยมากเปอร์เซ็นต์แบบน้อยมากที่จะเปลี่ยนใจไปปลูกอย่างอื่นแต่ว่าคุณพ่อนี่ก็คือมาอีกขั้นหนึ่งแล้วคุณพ่อก็คือเป็น Gen X ตอนต้นทุกคน <laughs> ซึ่ง แต่คุณพ่อ Gen X อ่ะคือเพื่อนเพื่อนลูกก็บอกว่าแบบพ่อแม่เขาอ่ะเออแบบเหมือนเขาก็แบบเห็นตัวเลขที่แบบจากหนูคำนวณบ้างหรือหลายๆคนที่มีรายได้จากปาล์มคำนวณแล้วมาโชว์เออเขาก็รู้สึกว่าแบบมันมันก็ดูคุ้มกว่ายางเพราะว่าตอนนี้ยางก็อย่างที่พ่อพูดนั่นแหละมีปัญหาเรื่องแรงงานแต่ว่าพ่อแม่คือแบบไม่ยอมจะต้องยางเท่านั้น คุณพ่อ
คือ
มีอะไรแบบเอออะไรที่ทำให้พ่อตัดสินใจได้ง่ายคือแค่เรื่องแรงงานอย่างเดียวเลยเหรอ
คือ คือบางบางครั้งนั้น คนรุ่นอายุประมาณสักห้าสิบปลายหรือว่าหกสิบขึ้นเนี่ย เขามีความคิดไม่เหมือนกันแต่ละคนนั้นก็ผมบอกได้ตอนต้นคลิปว่าชอบใครชอบมันไม่ว่ากันใครว่าอะไรดีก็เอาตามที่ชอบแต่ว่า ส่วนใหญ่ที่ผมได้เจอคนที่เขาบอกผมมันก็ว่าปาล์มเนี่ยหนึ่งต้องใช้ปุ๋ยเยอะ บางทีก็ไม่มีเงินซื้อปุ๋ยสอง อ่าปัญหาของปาล์มมันก็มีเยอะเพราะว่าบางที มันขาดธาตุนู่นขาดธาตุนี่ธาตุนั่นเดี๋ยว ใบเหลืองเดี๋ยวใบหยิกเดี๋ยวใบหอต้องใส่ปุ๋ยตามสูตรไม่งั้นปาล์มจะไม่เป็นลูก และเขาบอกเขาขี้เกียจดูแลยางเนี่ยมันไม่มีอะไรซับซ้อนใส่ปุ๋ยถ้าดินดีมันก็ขึ้นไม่ต้องไปเติมนู่นเติมนี่นั่นเป็นความคิดของคน รุ่นเก่าๆแต่ก็ไม่ว่ากันนะครับบอกแล้วว่าใครชอบอะไรก็ปลูกอันนั้น
แต่มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของรายได้แล้วเนาะมันเรื่องของความยุ่งยากด้วย
ใช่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 
แต่เหมือนของรุ่นลูกอะโอเคเออถ้าขาดนู่นขาดนี่พอเราดูใบบางทีบางอย่างเราไม่รู้เราไปหาในออนไลน์ได้
อืม
อ่าเราก็ไปแลกเปลี่ยนกับคนนู้นคนนี้ได้เออก็แค่เติมให้มันอ้าวแล้วเราก็ไม่ต้องไปตามหาคนกรีดหรือบางทีแบบแค่ฝนตกอะพ่อมันแค่แค่แค่เรื่องสภาพอากาศง่ายๆเลยแค่ฝนตก
อืม คือ
คือคือบางคืนก็นอนไม่หลับอะหนูก็แบบตื่นมาฝนจะตกอีกแล้วแล้ววันนี้จะได้ค่ายางไหม
คือคือไอ้ตรงนี้ บอกเลยว่าถ้าทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่ละรุ่นมันมีความคิดไม่เหมือนกันเนาะมันเป็นแบบว่าความแตกต่างของแต่ละรุ่นเลยค่ะ
ใช่ แต่ถ้าเราเอาใจใส่เอาใจใส่ดูแลมันศึกษาถามคนที่รู้บ้างเนี่ยทุกอย่างไม่ยากหรอกครับอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเอาใจเนี่ยใส่ในสิ่งที่เราทำไหมถ้าเราเอาใจใส่เข้าไปเนี่ย รับรองว่าทุกอย่างไม่ยากแต่ถ้าทำทำผมนะ เราต้องมีทุกอย่างมีมีสวนทุเรียนมีสวนปาล์มมีสวนยาง เขาเรียกว่าทำเกษตรกรหลายทางรายได้เราก็มาหลายทาง
เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราไปสวนทุเรียนแล้วหนูเออเราก็จะเป็นฉากสวนทุเรียนนะรถคันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอะรายการใหม่ของเราสองคนท้ายรถกระบะ
อ่าถ้าตอนนี้ไว้เข้าสวนแล้วก็ไปถ่ายในสวนกันเพื่อจะให้ เอฟ ซี ทุกคนนะ
อันนี้เป็นรายการใหม่เนาะไว้ลงบ้าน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 คลิปยาวสีแดงๆแล้วก็ไว้ลงช่อง
อ่าใช่
TikTok ช็อตเด็ดช็อตเด็ดๆสั้นๆ
อ่า เอฟซีทุกคนมีอะไรแนะนำก็บอกมาที่ผมบอกไปเนี่ยมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะบางสิ่งบางอย่างพวกผมเองก็ยัง
เออแต่ว่าอันนี้เราก็ลองแชร์กันในมุมแบบว่าคุณพ่อเหมือนคุณพ่อเป็น
ใช่
Gen X บีมเป็น Gen Z ว่าเออเราคิดยังไงแล้วเดี๋ยวไว้วันหลังจะให้พี่สาวที่เป็น Gen Y มาแชร์บ้าง
คือคือบางทีตอนนี้มันก็เหมือนกับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนั้นบางคนก็รู้ดีกว่าผมก็อาจจะคอมเมนต์มาได้บอกมาได้ผมเพิ่งเริ่มทำแต่ว่า แนะนำตามที่พอรู้เนาะผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วย
ได้ได้สำหรับวันนี้เดี๋ยวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ